อันนี้คือใบชายาที่เราตัดเมื่อวานใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย
อันนี้คือหมัก
หมักปุ๋ยพืชสด บำรุงใบบำรุงต้นดี
หมักใส่ท่อล้อยาง
อืมหมักใส่ท่อล้อยางต้นทุนต่ำ
ต้องใส่อะไรเพิ่มไหมเนี่ย
จริงๆไม่ต้องเลยก็ได้แต่ว่าถ้าจะเอาแบบประหยัดต้นทุนคือเยี่ยวเจ้าของเนี่ยทุกวันเนี่ยมาลาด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 มันจะย่อยลงไปอย่างเร็วเลย
มันจะยุบลงใช่ไหม
อันนี้ประหยัดแล้วก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดที่ดีมากๆเพราะว่ามันมันจะย่อยในยูเรียมาเยอะไนโตรเจนเยอะ
พืชทุกชนิดเลยเนาะ
ใช่ใช้กับพืชเขียวทุกชนิดพืชกินใบเนี่ยดีมาก
อืม
โอเค
อันนี้ผักไชยาเนาะ
เนี่ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ผักไชยาเรามีเยอะ
อาทิตย์หนึ่งมันยุบลงไปอย่างนี้เลยนะยุบลงไปอย่างนี้เลยมันจะย่อยพอย่อยแล้วมันจะดำไปเรื่อยดำไปเรื่อยเดือนหนึ่งค่อยไปใช้พวกนี้ไม่รีบเราทำไว้
อืมอืม
เราทำไว้คือไม่ต้องเอาอะไรมาราดก็ได้ปล่อยเฉยๆก็ได้มันก็จะย่อยดำลงไปพอมันดำลงไปแล้วกลิ่นมันจะหอมเหมือนดินป่าใช้ได้
อืม ไหนที่มันย่อยแล้วมีไหม
ฮะ
อันที่มันย่อยแล้ว
เนี่ยถ้าถ้ามันย่อย ถ้ามันย่อยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ เหมือนดินป่าเลย
เนี่ยหอม หอมกลิ่นเหมือนดินป่าอ่าจะไม่มีกลิ่นเหม็นใดเลยอ่า
ไหนเอามาดู อ๋อ
นี่เนี่ยอันนี้อ่ะ
อันนี้ย่อยแล้วเนาะ
อาหารพืชชั้นเลิศเลย
อันนี้ก็คือเอาไปโรยแปลงได้เลยใช่ไหม
นี่เป็นฮิวมัสแล้วเอาไปโรยแปลง แม้แต่เอาไปละลายน้ำแล้วก็เอามาแต่น้ำนะตะกอนแยกออกเป็นฮิวมัสน้ำเอาไปพ่นได้เลย พ่นทางใบ
อืม
หลังจากนั้น ก็เอาเอาปุ๋ยที่ได้แล้วเนี่ยมากบ มันจะเร็วขึ้น สีเขียวให้อยู่ข้างล่างเลย เพราะตรงนี้จะมีจุลินทรีย์อีกมากมายเนี่ยเวลาเวลาเราลดน้ำหรือว่าใส่ปัสสาวะอะไรลงไปนี่จุลินทรีย์มันจะลงไปข้างล่างลงไปย่อยเร็ว
มันไม่เหม็นเนาะ
ไม่เหม็น
เออตอนแรกคิดว่าจะเหม็น
อันนี้อันนี้ถ้ามันเป็นแล้วมันไม่เหม็นนะถ้ามันย่อยสมบูรณ์แล้วจุลินทรีย์พอเปลี่ยนเป็นฮิวมัสแล้วไม่เหม็นนะ
เยี่ยว อืม
อ่านี่นี่บางคนไม่มีตัวนี้เอาอะไรเอาพวกถุงปุ๋ยเอาอะไรเงี้ยมาคุมหน่อย
อืม
เพราะปุ๋ยพืชสดเวลาหมักอย่าไปให้มันโดนแดดมากเขียวๆเนี่ย
เอาฟางอะไรได้ไหม
ฟางก็ได้ใบไม้แห้งได้หมดลดต้นทุนก็ใช้พวกนั้นเลยไม่ไม่ต้องใช้อย่างอื่น
อันนี้ อันนี้หมักใต้ต้นไม้นะเนี่ย
ใช่ นี่คือประโยชน์อีกรูปแบบหนึ่งที่เราใช้ล้อยางเก่าขยะล้นโลก
อืม
มันประหยัดมากเราไม่ต้องไปซื้อวอโบบ่อวงซีเมนต์กรีด
ล้อยาง
กรีดยางแล้วพับ กรีดสองฝั่งเลยแล้วก็พับจะเอาซ้อนสองสามสี่ได้หมดเลยตั้งสูงได้
อืม
อืม นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันย่อยลงไปนะแป๊บเดียวพวกนี้ก็บกลงไปข้างล่างหมดเลย
สงสัยต่อไปต้อง อ่า สาธิตการกรีดล้อยางแล้วมั้ง
อ่าเดี๋ยวจะมีมีคลิปสาธิตการกรีดล้อยาง
อืม ต้องเอาอะไรคุมไหมเนี่ย
มีเทคนิคการกรีดล้อยางมีหลายแบบมันมีทั้งกรีดหน้าเดียวกรีดสองหน้า
เออ
จะพับหรือไม่พับอ่าอันนี้อันนี้พับพับพับนี้ดูสวย เวลาเรา
พับพับจากด้านนอกเข้าด้านในใช่ไหม
ใช่พับอ่าใช่ เอาด้านนอกมาไว้ใน
แล้วต้องเอาอะไรคลุมไหม
ไว้อย่างนี้ได้เลย ปุ๋ยพวกนี้ไม่เป็นไรมันได้แล้วไม่เสียแล้วก็
อ๋อ ไว้อย่างนี้ได้เลย
มันบางทีไม่คุมก็มีข้อดี
อืม
ถ้าเอาปุ๋ยที่ได้แล้วเนี่ย มันจะระบายไอความร้อนขึ้นมาได้เร็ว
อื
อ่า มันก็จะเป็นเร็วขึ้น
ม
ถ้านานๆไปหน้านี้ถูกแดดเผาแห้งหน่อยหนึ่งเนี่ย เอาน้ำมาพรมมาลดหน่อยหนึ่ง
อืม
อ่า หรือว่าน้ำผสมปัสสาวะเราเนี่ยมาราดทุกวัน ปัสสาวะเป็นแอมโมเนียมไนเตรต มันจะย่อยเร็วมาก อ่า ไปลองทำกันดูนะครับ ง่ายๆ ประหยัดต้นทุน
อ่า วิธีทำปุ๋ยพืชสดแบบง่ายๆ